เห็นมันสะกดรุดแล้วก็เข็มก็รุด
เออ
แบบสะกดหล่อนนะ
มันยังออกอยู่บ่นี่ ฮะเห็นเจ้าชิดคืนยังเปียกอยู่ เนาะ ว่าเจ้าบ่ได้เจ็บบ่เจ้าบิ
บายไม่จบ
บ่ได้คันบ่
ก็
จะม้อยอยู่ติ
อีจบเป็นโปรมา
หูตาตุเบิดติ เออแพทย์ใหม่บ่ใช่
แพทย์ประจำบ้านเด้
เออให้เพิ่นมาเบิ่งไหมให้เพิ่นมาเบิ่งไหม พอสรุปนะหากำลังใส่ที่สาวอ้วน
อืมแล้วก็ใส่
อืมประมาณจักสมุงฮอดบ่สมุงหนึง
เออฮอดนะ
เออ
แบบเพิ่นก็เล่งบ่ได้แฮง แม่บ่เห็นมันหยาดแต่แม่ก็ไปเป่งนะ
นับเบิ่งอยู่บ่ เจ้าเปงลง
<laughs> ไปบ่เห็นมันหยาดแล้ว
เฮ็ดบ่ตัวนี้
อันใช้เป็นห้องถุงถุงยาง
โอ้ยเจ้าสินับเองเจ้าสิหาเรื่องแต่ตัวแม่ไผสิบ่จัก
บ่แม่น
เออ
เออพี่น้องเลยเนาะ
คือทีนี้ได้ทุกอย่าง
เอาถุงยางน้ำสาวอ้วนให้ค่าถุงยาง อ่ะโอเคพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาในบาทที่นี่พี่น้องเลยเนาะก็อยู่ทางด้านบ้านเฮือนซาน ของสาวอ้วนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาหาทางสาวอ้วนเพิ่นเนาะพอดีเห็นทาง อ่านั่นเพิ่นโทรหาเนาะอ่า มีแข้งว่าซั่น เอาขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีเนาะกับพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจังได๋ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของมาเวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็พบเจอกันเนาะอยู่ทางด้านบ้านเรือนซานสาวอ้วนพี่น้องเอ้ย หากาบ่ได้มาเต้ดนเติบแล้วล่ะเนาะมามื้อนี้ถือว่า พายุเนาะถล่มว่าซั่นเนาะพายุถล่ม อ่าทั้งบ้านนาแพกแล้วก็บ้านน้องบุญทวีเพิ่นนํพี่น้องเอ้ย อันนี้มันยังได้ปลูกมันต้นใช่แหละ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย อ่าเฮือนบ่ได้ปลูกสิปลูกมันใส่ก่อนว่าซั่นทั้งสาวอ้วนลาวเนาะ อ่าโธ่ เราตกแห้งเติบผลเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคักล่ะเนาะ อ้าหายใจหาตื่นนอนบ่ เออสบายดีเด้อ
สบาย สบายดี
เออ ว้าตัวแต่ละคนยังสลืมสลืออยู่เนาะ
แม่น
ไม่โหดแบงใดล่ะ
บ่ได้จะไป
อืม หากำลังนอนตื่นตื่นนอน
บ่แล้วบ่สำบายใจจะล้ม
ให้ใส่ชะโลมนะ
เด้
เออมาใดก็มิ
ยังไม่มอดดอกทอดหลังมือตื่นน่ะ
เออ
ตื่นเด้
เออเออเออเบิ่งดูฮะอ๋อตัวเจ้าเล็งเอาบ่มันคือกระโดกกระเดียแท้ เออคือคือใครเป็นปุ้งเป็นปุ้งที่นี่
เออถอดออกยังบ่ได้เล่นมดนะ
เล็งแห้งไปจัก
บ่
เพิ่นแพทย์บ่ถอดให้
ค่อยทนเองแล้วมันแบบน้ำออกเด้
เออแบบมันสโลมแลนมันไหลกลับคืนแล้วถอดออกบัดนี้
แม่ ยังบ่ได้ครึ่งพอดี
เอาสร้างว่าแท้ ไป
เพิ่นยังคาเวียก
เออแพทย์หมอเพิ่นทันได้
แม่น
เออช่างว่าแท้อันนี้ เจ็บบ่ฮะเจ้าคือถอด มันบ่เจ็บบ่
บอกเพิ่นแล้ว เออ
บ่ได้เจ็บ อืมแต่ว่ามันเห็นจะล้มบ่แล่นแล้วถอด
แม่นค่อย เมื่อบ่ได้
บอกเพิ่นบ่จ้ะ บ่ได้บอกเพิ่นมาถอดมาหยังให้บ่เพิ่นบ่ได้บอก
บ่ เพิ่นยังคาเวียกรวมเด้
เออ
นี่เพิ่นจังสิมาเบิ่ง
จ้าช่างเป็นแท้เบิ่งนู่นน่ะ
เพิ่นดูอยู่
อ๋อโธ่ มานี่ผัดกิ้วบาดนี่
อืม
บ่เป็นหยังดอกแล้วมันก็ยุ โยเว้าสิแล้วเฮ็ดจังได๋ซะเนาะ
มันยังไม่บกได้จะลม
เออยังหลายเติบบ่
เออยังเต็มนะ
หากำลังใช้นะเขาก็ใช้บ่ทันได้เลยเห็นมันบ่แล่นแล้วถอดออกก่อน
เออ แม่น
เออเหมือนเพิ่นเทงบ่ถือกันเส้นเลือดจ้ะ
เห็นมันสะกดรุดแล้วก็ เข็มก็รุด
เออ
แบบสะกดหล่อนนะ
มันยังออกอยู่บ่นี่ ฮะเห็นเจ้าเช็ดคืนยังเปียกอยู่ เนาะ ว่า มันออกบ่
มันเออ
เออไหลออกอีหลีได้เนาะ นี่เหรอเพิ่นใส่ให้เจ้านะแทงนี่เลยเหรอวะ
เออ เออแสน
แม่นนี่เอ้ามันคือไหลออกสิเนาะ
เออ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ไม่บายมั้งอีซบ
เจ้าบ่ได้เจ็บบ่เจ้าบิ บ่ได้คันบ่
ก็
จะม้อยอยู่ติ
อีซบเป็นโปรมัน
หูตาตุเบิดติ เออแพทย์ใหม่บ่ใส่
แพทย์ประจำบ้านเด้
เออให้เพิ่นมาเบิ่งไหมให้เพิ่นมาเบิ่งไหม พอสรุปนะหากำลังใส่ที่สวด
อืมแล้วก็ใส่
อืมประมาณจักชั่วโมงฮอดบ่ชั่วโมงนึง
เออฮอดนะ
เออ
แบบเพิ่นก็เล่งบ่ได้แฮง แม่บ่เห็นมันหยาดแต่แม่ก็ไปเป่งนะ
นับเบิ่งอยู่บ่ เจ้าเปงลง
<laughs> ข้อยบ่เห็นมันหยาดแล้ว
เออดนๆหยาดเทื่อนึงที่บ่หรือว่าแบบใดเอ้า
แม่น มันบ่หยาดเด้
เออ
แล้วมีหยังนะ
นับเบิ่งโลดหนึ่งสองสามแล้วป๊อกโลดสโลมนะ
แม่น มันบ่หยาดมันค่อยไปค่อยเป่งหน่อยนึง
เออ
เออหยาดเทื่อนึง
เจ้าเป่งลงเฮงผมจัก
บ่ไปเป่งแฮง
เอ
แบบมันบ่หยาดก็ไปเป่งเบิ่งมัน
อ เออ
มันเต็งสายมันเด้
เออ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 เอาเสียงว่าได้บาทนี่เนาะ เห็นเห็นมันบ่ยากแล้วเจ้าไอ้เป่ง
เห็น แม่น
เออปกติสโลมมันนี่เฮานับเบิ่งโลดหนึ่งสองสามมันสิยากเทื่อนึง
แม่นปกติข้อยก็แนมเบิ่งก็เห็นอยู่มันหยาดมันมาเบิ่ง
อืมอันนี้แบบเพิ่งๆบ่
เฮิงๆยัง บ่เห็นมันหยาดนะ
ปอกบาทหนึงติ เออ ได้เป้งบาทนี่
เป่งหน่อยนึง
เป้งโดดเห็นแคนเบ้งบาทนี่
แม่น
เออ เออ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 
เห็นเพิ่นหายเป็นช้างแม่วะ
เออ
น้ำออกมาเลือดน้ำออก
อื ม จึงใดเนาะ <sighs> คือเพิ่นนี่ไข่ติดไข่ต่อกันพิลึกอีหลีเนาะเป็นจังได๋ไปกวดอยู่โรงเรียนมื้อน่ะ
บ่เห็นเพิ่นว่าได้มีแต่เพิ่นว่ากวดเลือดซื่อ
อืมบ่ได้บอกแนวใดเลย
ๆบ่
บ่ได้บอกอีกว่าเป็นหยัง โอ้คักดีเนาะ <laughs>
ว่าในคลินิกเด้
เบิดเบิดเท่าไหร่จะไปกวดมันนะ
หมด สามแสนบ่ล่ะ
อืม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 
ต่อมาลูกอีก
เออเป็นติดเป็นต่อเนาะ
สิสรุป แม่น
เฮ้ยพี่น้องเฮ็ดจังใดฮ้อนยามมันเป็นแล้วเว้ย <laughs> ถือว่าทั้งอันนี้ใส่สโลมใส่สโลมบัดเห็นสโลมบ่ยาดเนาะ
เลย
เห็นสโลมบ่ยาดจะผัดไปเป้งบัดนี่เอาเป้งเราเห็นแคนเบงแคนเบงก็ปลดทิ่มเลย
เป็นค่อยๆ กด
อืม
อัดเมียนอยู่เพิ่น
บ่บ่แต่ว่ามันคือเป็นจังซี่นะมันคือยังไหลออกอยู่เนาะ
ไหลว่าเอาสิได้บ่
เอ้าเอ้าบัดเราบีบนี่ออกได้สะอ้วนเลยเด้เด้เห็นบ่
เออก็บ่เห็นก็ไม่ไปสลังเบิ่งนะ
เอ้าเราเที่ยวบีบเที่ยวเช็ดเที่ยวบีบเที่ยวเช็ดอยู่
<coughs> มันคันบ่ ไม่คันบ่
คันบ่ บ่ได้คัน ตัวเห็นมันเบ่งอยากบีบ อย่าไปหาบีบอย่าไปหาเฮ็ดตัวทีบได้เนาะอันตรายอยู่แล้วว่าบ่อันตรายก็ได้
เจ็บท้อง
สาวอ้วนเคยเป็นแพทย์บ่เจ้า
บ่เลย
บ่เคยเป็นแต่ว่าเฮ็ดไปซื่อ
เฮ็ดไปซื่อ
เออขี้ชั่วได้เนาะเหมือนแนวเล่นบันไดได้นี่พี่น้องไอ้ชั้นเพิ่นก็มาแพทย์หาหมอเลยเฮ้ย เออแต่ว่าไปหาแพทย์เพิ่นอยู่บ่ใช่หลังจากกันเป่งบ่ลงแล้วก็
ๆเลย โทรบอกเพิ่นว่ายังคาเวียก
เออแล้วเพิ่นสิออกมาเบิ่งใช่บ่
แม่
เออเออเออ อ่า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  จักหน่อยก่อนยังกินจักหน่อยก่อนยังกินเว้ยคือหิวแท้เฮ้ยเห็นบ่เวียดเข้ามาแล้วหิวจิหิวนมโลด
อืม นี่ใคร
เอ อ ผู้นี้ก็เป็นไข้
ใคร
อืม
ใครในละแม่
เออเออเออมันก็ค่อยดีค่อยเศร้าแหละเนาะ
เออ
เป็นไงโหดไปกันแข้งคืนนี้ได้อยู่บ่
บ่นะบ่ได้นะ
บ่ได้ครับ
บ่ได้
โอ้ เนาะ คือเห็นเราโทรมาหาว่ามาซื้อเป็นแข้งช่วยแน่ว่าซั่น
เด้ไม่เท่านั่นเด้
อืมแล้วได้หลายเติบบ่
<coughs> เดี๋ยวนะเพิ่น
เออวันเบิดแล้วไปจักโทรเข้ามาเบิดได้สิแท้ให้เราอยู่มื้อนี้
<laughs>
เนาะ พากันเผาลงมาก่อนว่ายันเราว่าขี้ตัวว่าซั่น
อยากรู้
เออหิวนมแห้งเลย บ่ หิวนมบ่
อืม
เออ
ไม่ดื้อเลยล่ะ
พี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> หิวก็หิวบาดนี้เนาะ หากระตื่นเหือนบ่
บ่
เออแต่บ่เวียดบ่มาบ่อยากเนาะ โอ้ช่างเป็นทะลูกสาวอ้วนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย <laughs>
เฮ็ดเวียง
เออเดี๋ยวบ่เวียดไปเอานุ่มมาให้ เนาะ เดี๋ยวเอานมบ่กินบ่นมฮะ
มามามาไม่อุ้มมา
ขนมมาไว้ดอกย้อยไอ้เพิ่นสิกินน้ำเนาะเอานมมาแหละพี่น้องเอ้ยกินจังนี่แน่ เฮ้ย มื้อนั้นเอารถไฟไปเพิ่นน่ะ
รถไปน้องอยู่บ้านเลย
เออ
ไปยืมไป
เออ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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าไปเอานมมาให้ก่อนให้เพิ่นกินทะเนาะ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ว้าวนักห้องเฮานี่เนาะเอาขาตั้งไม้มาเลย
แรงยายเอ้ย
นักห้องพี่น้องเอ้ย สบายดี
สวัสดี
เดี๋ยวสิห้องเพลงบ่ พอดีเหมาะเจาะได้พี่น้องจำกันกับไม้โลด ลองเทสเบิ่งด้วย เข้าท่าอยู่เบิ่งเอานมให้ลูกแล้วก่อนอยู่นมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่ตายสินอนหรอบ่ เบิ่ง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 ไปทางใดเบิดล่ะ อ่ะเนาะ
นี่ก็เป็นเทื่อแรกพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเป็นภาพประการใด
คือว่าอยากให้อยากแอบบ่ได้พี่น้องเนาะ มาเวียดมานี่คือหิวนุ่มพร้อมบาทโลดเนาะ เงึดอยู่พี่น้องเอ้ย ปาดเถอะ สบายดีแม่ค้าแม่งแข้งโอ้ย
โดยสบายดี
เป็นอะไรคือว่าโทรนำเอาแม่งแข้ง
โดย
ให้กินซื่อๆบ่
โอ้ยคันกินซื่อๆขอสิได้บ่ผิดกับแป้งนัวบ่ลูกเอ้
เฮ้ยคือว่าลูกอยู่ไทยเท่าไหร่คน
ย ไผว้า
เว้าคือ
วเด้หาลูกก็อยู่ในเฮือนค่ะ
มาแล้วบ่ฉันเอออ่ะเนาะ
มาแล้ว
ได้มันแข้งยักตัว
เก้าสิบ
ฮะมันนั่นว่าร้อยปลาย
ยังอยู่ ยันเจ้าบ่เอาหมอน
เก้าสิบตัวจักพันเนาะ
อ่ะก็เก้าสิบพัน
เออ ทั้งหมดทั้งมวลจักตัวว่าอีหลีเอาคักๆ
เก้าสิบ เก้าสิบตัวนี้ของข่อยละสี่สิบโต
เออ เออยังยังยังอยู่พุ่นจักตัวยังอยู่เฮือนบ่
สี่สิบ
ยังสี่สิบ
โดย
เออเอามานี่นะเก้าสิบ
โดย
เออ
เพิ่นแบ่งขาย
แบ่งขาย
แบ่งขาย
โดย
แบ่งขายเนี่ยไว้กินน้ำ
โดย
ถ้าเกิดว่ามีผู้อยากชื่ออีกด้วยจ้ะ
อ่ามีผู้อยากซื้อข่อยก็ขาย
เออเพราะมันบุคู่กันนะมาหลายคนเออ
บ่คู่บ่เออบ่คู่ข่อยก็ไปเอามาให้
เอ๊ะ <laughs> ว่าคนอยากขายเนาะเอ
โย่ แนวมัน
อ
ขาดเงินถึงเลย
ขาดเงินเถิง
จนเมื่อดาวแป้งนัวเมื่อเช้านี่ลูกเอ้ย
โอ้ยว่าคือเนาะที่จริงแล้วธุรกิจเบื้องหลังไผสิบ่ฮู้
เออไปคือ อ้าว
เอ อเป็นอาเซียเฮียพอแห้งเป็นเจ้เป็นนี่พอแห้งว่ะ
แนวนี้ละคอยละเว้า เขาเอิ้นคอยทั่วหมอนว่าเจ้เจ้หักเจ้บ่มีเงิน
เอออันนี้ เจ้มีเงิน
เออ
แยกพุ่นสี่สิบ
โดย
อื
ใบมี
ม
ถ้าอยากได้แล้วคันชูเจ้าอยากได้ข้อยก็สิเอามาให้
บ่ได้รุดบ่ได้หยังบ่
เออ เพิ่นว่าว่าเพิ่นชื่ออยู่ในบ้านน่ะ สองโต
สองตัวพัน
อืม
พันห้า
อืม จังแล้วคอยไปขายทางตัวละพัน
เอ อขายกินกำไรเจ้านะ
บ่ก็ไม่ได้กินกับไรเนาะประกันเองเนาะ
สามตัวสองพันเหมือนเรานะ
เออ ให้ทุกคอยดีกว่า เบิ่งดูเฮือนนางอ้วนกับเจนปืดคืนนี่
เป็น
เป็นไหน
เอาล้มผล
เฮ้ยบอกกี่ตัว
อืมไปกี่ตัวเอาคอยไปให้เจ้ามานอนเบิ่ง
เออเอ๊
อันสาวอ้วน
เจ้าเจ้าเสียจากพันเอาว่าว่ากันมึงก่อน
เพราะว่าถ้าถามมาต้าน้ำเพอเพิ่นก็สิ
บอกคันว่านี่คันว่าเจ้าเสียลายแล้วสิไปเอามาเพิ่ม
อืม
อืมเดี๋ยวเราทำมาต้าก่อนว่าเพิ่นจะเอาเท่าใดวันนี้ก็บ่ได้เอาหลายดอก
เออจากพัน
คิดก่อน
เออคิดก่อน เจ้าสิขายจากพันเจ้า
เออลุ้นให้อยู่ดอก
มีแค่แค่ปากบาดแหละอันไม่ค่ารับผิดชอบบ่
บ่ ตัวไม่แข็งเลยพี่น้องจี้แล้วพี่ลึกกันเลยรอ อ่าหัวใหญ่ข่อยเว้าอยู่ผู้นี้นะมาแล้วมีเทศให้อยากกินนม
อ่าซื้อมีแค่อยู่ที่สาวอ้วนเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
เลย
เพราะว่า
ถุงยุ่มถุงยางเจ้ามีอยู่บ่
เจ้าเรามาโทรหาบ่ต้าเพิ่นโอ้
แม่นแหละ
ถุงยางได้มีอยู่บ่
มี
เออเว้ามาเว้ามาสิเอาเท่าใดมันจึงจะไล่สิกันถึก
คอยเบิ่งมีแข้งก่อน
เออค่อยค่อยเมื่อเอา
เอาดมมันก้นมันก็ได้เอาคันว่ามันเบิ่งยากเบิ่งช้าลีก็ได้
ค่อยเมื่อเอาให้ก่อน
ได้แต่เมื่อคืนนี่บ่นี่น่ะ
โดย ลูกเขยกับผัวข่อยไปกัน
เออ
คือเลยมาถามน้องอ้วน
แล้วไปแล้วไปลักเก็บเฉถุงเสือไว้เด้อ
คันบ่ครบยันแม่นอยู่เด้อยันเก็บสิทงเชื่อ
อืม
สาวอ้วนเป็นหลักฐานเท่ากันเด้อบางเทื่อเราลักเอาไปจี้เด้อไผจะฮู้เนาะ
มีแข้งใหม่อยู่เนาะยังใหม่อยู่
เก่งไหมแล้วมันก้านคืนนี่นะเบิ่ง
เพราะว่าเคยเคยเคยซื้อตอนอยู่บ้านน่ะ
มันลมแห้งเลยได้คืน
อืมเป็นอะไรใส่หลังคมหลังคาเปิดดีบ่
เนาะเพิ่นได้หลายอีหลีเนาะ
เออแผ่นหนึ่ง
เออเอาเพนนึงอีกแหละ
แม่นคอยจะผูกปบไปนอน
ไว้ดู เอ
ยันลม
อ
บัดนี้เอาใส่แล้วบัดนี้
อ่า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 ได้อยู่บ่เสืออึ่งอิงนะ
มันหัวเด้
บ่เสืออ้วนได้บ่อึ่งนะ
บ่มีนะ
บ่มีครับ
บ่มี
บ่มี
ตกแฮงขนาดเนาะเมื่อคืนนี้
แม่
โอ้ผู้น่ะคันคืออึ่งออกก็เรียบร้อยแล้วฮะ
แม่ นอนบ่ได้เด้มันหัวมันได้
เอาคือหัวก็มุงดีอยู่
มันก็ มุงดีแต่ว่า
เออชุมเจ้าเลื่อมหน่อยโพด
อันนั้นเด้ แม่
เลื่อมร่อนมันหน่อยโพดเห็นบ่นี่
หัวจน
ร่อนเดียวนึง เอาคิดเลยแม่เจ้าเสียวเท่าไหร่
ไปได้ขอเสียแต่ห้าสิบ
เออฮะก่อยก็เสียวห้าสิบอืม
พอดีบ่ตายยันเราก็ประมาณห้าสิบไปจักบ่ตาย
บ่ฮอดดอกมันแข็งแล้วร้อยสี่ เส้นก่อยเอาสี่สิบก็ได้ อืม เพียงคือเอาแยงมาหลายแท้เอาบ่อยากได้แยง
มันจะได้แย่งบ่
เออ
ค่อยก็บ่ได้
เอาแต่แมงแข้ง
มีเค้ก
เจ้าค่อย จับมาแล้วค่อยสิขังชะนีไว้
เอออันนี้อันนี้พิเศษว่าแต่นี่
แค่นั่นแน่ อันใช้เอาไปน้องถุงถุงยาง
ถุงละบ่
โอ้ยเจ้าชินะเองเจ้าชิหาเรื่องแต่ตัวแม่ไว้ชิบ่จัก
โมแมน
เออ
เอาพี่น้องเลยเนาะ
มีได้ทุกอย่าง
เอาถุงยางน้ำสาวอ้วนให้ค่าถุงยางแล้วเด้อ
มีใหม่ๆสดๆร้อนๆพี่น้องเลยเนาะบ่ได้ตายบ่ได้อัน
ถุงละพันถุงห้าร้อยก็ให้เล่าแหละ เจ้าอย่าให้เขาเด้อเขาว่าโยกเจ้าชื่อ
นั่นแหละบ่ได้เหงา
เออไม่เสียหายเขาก็อยากหยอกคือเดียว
ได้
บ่ได้เหงาเลยพี่น้องเอ้ยไตงามๆอยู่
ลองดมมึงดูก้นมันนะเพิ่นว่าว่ามันแข้งกันอยากจักว่าแซ่บบ่แซ่บเพิ่นให้ดมมึงก้นมัน
เที่ยงกับตา อย่าไรเห็นว่าผัวเขาก็จนสองสามมือผูก
อ่า
เป็นจังได
อ่ะมันเหี่ยวใส่ตา
อ๋อบ่ได้บอดบ่
อ๋อตาบ่ได้ปูบ่
บ่
ใครอยู่ฉัน
อืมมาขอน้ำนมน้องอ้วนเลย
เดี๋ยวมันยังจะตาเนาะ
เอ่อคือเขา
มันมีมันมันยังบ่ได้เข้าถึกตาปานนั้นนะ
ขอ ขอน้ำนมแล้วก็ไปใส่
แม่นแล้วบ้านเฮามีน้ำนม
มันยังไม่ได้เข้าถึกตาคักเลยนะถ้าถึกตาคักนะนี่เนาะ
อืมนั่น
เรียบร้อย
พอเฮากลับไปหาพี่แข้งคือกัน
เฮาบ่อยากให้เจ้าเบิ่งชื่อดอกเอิกเฮานี่
อื
อยู่ในนี่พอ
ม
ซ้ำอยู่เอาเข็มยิบ
เฮาน่ะซ้ำอยู่ไผไผใหม่เบื้องใหญ่นึง
อืม ผัวเขาก็มดนี่
เออ
แมงแคงมันจับแล้วมันเหี่ยว
มาเรื่องมันแข็ง
บ่นั่นคุ้มให้เราแต่ไปหาแมงแข้งเขาเว้าอยู่
ใส่ โย่ คุ้มแล้วบ่มีเงินแล้วก็คุ้มให้เราไปหาแล้วพอได้ซื้อพริกเก้ลือเป็นนัว
เออ โอ ยเบิ่งบ่าแล้วจนมุนบ่ล่ะ
อืม
ไปจับคักหลายเจียกแค่ปฏิว่า
อืมว่าเคาะบ่แม่นนะ
เออ
เป็นอะไรลูก
นับให้เฮาห้าสิบพัน
เอาก็หาสิบ บาตาเพิ่นแล้วเพิ่นนี่เองเพิ่นยังบ่ฮู้เพิ่นนับเท่าใด
นับคักๆเด้อจะนับโกงเขาได้เมื่อรอบก่อนน่ะเฮาได้แต่อันนี่หนึง
อหลีบ่
เออ
แนวนั่นบ่อ่า
ตัวเอาแล้วว่าขาดไปชอง
กระตื้มตอนนี้นะ
เออเอออ่าอ่าอ่าตืมก็ตืม
ตัว บ่บ่ตื้มกะยาเอาทำนี่แหละยันบ่คู่กันเด้
หักบาวต้านี่คันคันมาหาชิพัดนี่จักว่าสิได้ฮอดชะชาโตเนาะเพิ่น
ไปทงเดียวนะ
นี่อยู่เฮือน
เอาตัวแม่ละลายๆเด้อเฮาบ่มักตัวผู้เฮาเป็นผู้ชาย
สอง สี
เขาเป็นผู้หญิง่เขาก็มักแต่แม่เด้อ
สี่
อย่ามาได้แล้วก็
เงียงก้นชะตาคักหลาย
หก
หาซื้อมีแข้งอยู่สิดอกเลย
หกแปด
มีแข้งนี้
สิบ สิบสอง
ยังบ่ได้ฮอดฤดูที่ว่าลูกเพิ่นออกเลยเนาะลูกขาวๆเพิ่นน่ะแซ่บแต่นั้นนะ
สิบสองสิบสี่ สิบหก
นี่มันจะแข็ง
สิบแปด
มีแข้งขอบ้
เชา
คักแซ่บมีแข้งขอบ
แม่นละ สามสอง
เจียเหลื่อมเฮาบ่เด้อเจียเหลื่อมนะ
สามสี่ สามหก
พอได้แต่ว่าหยอกแล้วแล้วบอกเดียวมันแข้งไป
สามแปด สามสิบ
ตัวแม่ได้ของเฮานะเอาตัวแม่ได้
สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก
อืม
สามสิบแปด
เฮ้ย
อย่าไปใกล้ละจอยมันเหี่ยวชะตาหั่น
สี่สิบ
อย่าสิตาได้อ เสียบขึ้นอย่างนี้กินมันชื่อก็ได้ ไปกินนะเทื่อนึงนะ
สี่สิบสอง
มันตัวเดียวเฮ็ดให้ข่อยอันลิ้นข่อยบ่รับรสสาม
สี่สิบสี่
อืม
มื้อสี่มื้อ
บ่
หก
ตอนนั้นจะว่าพ่ออยากหลาพ่ออยากกินแมงแข้งมาเช้าแล้วก็กินคือเก่า
สี่สิบแปด
มันเจ็บ
ห้าสิบ
อ่าห้าสิบตัว
ยัง
นับอีกบัดนี้
ใช้ถุงยางบัดนี้
ยัง
มันต้องอย่างไร
เขาว่า
อืม
เขาเว้าอยู่ให้เจ้าถือมาโลดเขาเว้า
โอ
ถือม
อยู่
้ย
า
โอ้ย
ไปไปยังเอา
อืม
ไปค้าขายแข้งต้องมีถุงยางใส่
บ่บ่ต้าเพิ่นสิบ่ได้เด้อถามเด้อ
เออ
เออ
แล้ว
ยังจักตัวนะเบิ่งเนาะสาวอ้วนยังฮอดมาสิบตัวอยู่นี่
เห็นเพิ่นว่า
ช่องคักหลายกว่าน่ะเฮ้ยเกียกกันโย
เออ
เห็นเพิ่นว่าอันเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นตัวคนในเรือนบ่ค่อยกินปานใดเพิ่นนะ
ผู้นี้ไอ้โหดบ่จื้อ อืม
เพราะว่าเราซื้อหาซีมื้อนั้นได้สี่มื้อแล้วอะ
เออบอต้านะ
ข่อยมื้อเดียวก็บ่ค่ะ
เริ่มเลยนะ
ตำกินแซ่บตำเจ้าม่วง
เจ้าเห็นแล้วบ่เขตน้องเพิ่นน่ะเบ่งเล็งอยู่ ไม่หยัง
บ่ต้องเชื่อเสียงจ้ะ เดี๋ยวมันรักไปของเรา บ่ใช่ถุงยางที่มันนั่นมันมันบ่มันมันบ่แซ่บเลย
เจ้าสิใช้ไปจัง
บ่ความหมายว่าเฮาเฮ็ดเนี่ยนะนะเฮ็ดแบบ
เออมีแต่มันสิออกแล้วเฮ็ดบ่แน่นก็ได้
เออ มือใหม่จะเฮ็ดแยงไปเลย
แม่นภูมิคนเพิ่นยิ้มแย้งน้อยๆครับฝ่ามือฝ่ามือนี่
เพราะว่าแบบว่ามันมันบ่แซ่บเลย
อืมใช่
อืม บ่ได้ถามแล้วเรามีอย่างน้อยบ่เนาะ
เจ้าสิยิ้มเอาบ่
อืม
บ่แยงน้อยก็ได้อีดอก
มันข่อยเคยซื้อตอนอยู่บ้านน่ะมันสาบมันบ่แซ่บมันคาว
แม่นมันเหี่ยวใช่เจ้าของนี่ก็ตายเองเสพเอง
อืม มันเป็นได้บัดถึงเงียเจ้าของ
เออ
พอดีได้กินแรง
แม่นแล้วแรงบาทนึง
ตามใส่ม่วง แต่ว่ามีม่วงกระสอเนาะมันจังสมแต่ม่วงกระสอ
สมมากยังไม่ยัง
มื้อหน้าคำให้บ่ครบมาทวงเด้
โหยเรานับคักแน่ตัวนี้เนาะ
เอากำไรพร้อม
เออเออ
เออ
บินไปแล้วเนาะ
ตัวแม่เด้อตัวแม่เด้อจื้อเด้อตัวใดใช่เฮาน่ะ
เออแต่แม่อะ
อ่านี่ตัวแม่เด้
ซ้ำกันนั่นแหละ
<laughs>
เนี่ยครับ
ให้แน่แต่เราบ่ให้บ่หยอกเราก็ได้
สอง
พอจะพูดอยู่นี่เนาะ
สี่หก
ปินก้นใส่เจี๊ยก
หก แปด
จากมีมีมีแยงละ
แปดสิบ สอง
นับใส่กันได้อเถอะอ้วน
สิบสี่
เรามาโกงไงเรานี่
สิบสี่
ขาจะปืนอยู่ในสำคัญเลย
สิบหก สิบแปด
นั่นนั่นนั่น
แปด
สื่อแมงแคง
สาว สาว
ภาษากลางฟังไทยเพิ่นเอิ้นแมงหยังจ้ะวะ
สอง
นี่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นบ่เข้าใจแมงแคกนะ
สาวสองสาวสี่
แมง
แมงแคงคือแมงอีหยังเพิ่นยังว่าอยู่
แมงแคงแมงคาง
สาวสี่
แมงบางคนว่า
สาวหก
ปาดเกือกคักแท้น่ะเถอะอ้วน
แมง
สาวแปด
เหี่ยวหวดลูกเจ้าเนาะก็มันเบิดเหี่ยวเนาะ
สามสิบ
สามสิบ
แมงแคงคือแมงอีหยัง
เฮ็ดเบิดแล้วบาดนี้
คนว่า คนฝั่งไทยบ่ได้กินเด้เขาว่าคนกรุงเทพเนี่ยบ่ค่อยกินมีแต่
บ่
บ่ค่อยได้กิน พวกพวกกระปอมอีหยังอะเพิ่นบ่ได้กินเด้เพิ่นว่า
สอง สี่ หก
คนกรุงเทพนะ
แปด สิบได้สี่สิบตัวนี้
สี่สิบบัดน้ำแยงได้อีกตัว
สี่สิบเอ็ดอ้าว
สี่เวทโต
สี่สิบเอ็ดโตตัวนี้
บัดน้ำแยงด้วยจ้ะ
เดี๋ยวขอรอยตัวนี้นับตัวแยงอ้าว
เออนับเบิ่งก่อน เออต้องนับเบิ่งก่อนไหนเขาจับจี้นะมือนี่นะ
โกงไม่ได้หรอกสิ
โกงมาได้
โกงไม่ไล่หรอก
มือนั่นยังชงโตมือนะเออชงซีเมนแล้วนับพิษแล้วเบิ่งนี่ว่า
นับไปแล้ว จังหวะแล้วลูกอ่ะ
มือนั่นอ่า
ล้มลืมไม่เท่า
จับจูดแล้วเลยมือน่ะ
เออ ไม่เท่าก็ลงลมลงลืมบ่คิดสงสารไม่เท่าในบ่กระท่อมทำใจ่นะลูกเอ้ย
บ เอาน้ำเฮาบักหลายหนึงมื้อน่ะโอ้ยว่าว่าตัวละพันบ่จักได้ห้าสิบพันสี่สิบตัวก็บ่ฮอด
อืม บ่ฮอดสี่สิบโตช้ำโอ
เว้ยสามสิบ้แปดตัวเนี่ยเอ้ย
สอง
<laughs>
สี่
บ่เอาตั้งแต่นะบ่เอา
สี่หก แปด
ก็บ่อยากให้มันตาย
<laughs> บัดมือเจ้าคือบ่แดงเนาะจำมันแข็งเนาะ
เออเงืดว่ะ
มันบ่เหี่ยวใช่ปะ
บ่ดอก
เหี่ยวอย่างนั้น
บ่แล้วก็มือหนาแล้วนะ
สอง บ่แล้วคอยหากระจับ
บ่ปกติมีแต่ผัว แต่พอฮะ
สิบสองสี่
เอ้ามาไผคบแบ้นั่น
นะเจ้าของอะไร
สิบหก
เอ อ
เจอหมาพวกแบ่แล้ว <laughs> ได้กินปิ้งแบ่แล้ว
หกสิบแปด สาว โอ้สิบ่ฮอดเลยเด้อ
บ่ฮอดก็ย่าแล้วได้ได้ก็เอาซำนั้นล่ะ
สาวสาวสอง
อยู่ในระหว่างสี่สิบตัวลีนะตัวนี้นี่
สาวสี่
บ่ฮอดบ่
สาวสี่ สาวหก สาวแปด
สี่สิบตัวดิสี่สิบปลายนะ
อืมเออเราเราบอกว่าเรานับไว้อยู่สี่สิบตัวอยู่เฮือนเด้จ้ะ
สาวแปด สามสิบ
อืม
สามสิบแล้วเนาะ
อืม
อืม
เออโอ้ยสี่เฮตาแค่น่ะ
สามสิบสี่
เฮ้ยดู
สี่
นั่นมันเป็นขาละลอ
สี่สิบตัวนี้
สามสิบแปด
สี่สิบตัวนี้
สี่สิบปลายตัว
สี่สิบเอ็ดตัวนี่กะน่าจะสี่สิบเอ็ดตัว
สามสิบแปด สี่สิบ
นี่นี่ นี่นี่นี่
วันเนาะอีพี่ พอจุกจักอันนี้เกือบหาพอจ้ะ
เอ้ยอันนี้ในใบบอล
ให้อากาศหายใจ
สอง สี่
จะได้เม็ดปุยก่อนกลับบ้าน
หก แปด เอ้า
ที่ที่อีกช่องโตหามาให้เฮาให้มันฮอดห้าสิบตัวนี้
เจ็ดบ่มีเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นอ่ะ
แหน่ สี่สิบแปดตัว
เนาะ
เออ
นี่อ่ะตัวตัวนี้ได้ตัวนี้สี่สิบเอ็ด
เออให้มันฮอดสี่ให้มันฮอดสี่สิบเก้าใช่ตัวนี้บ่
เอามาแต่งใจ
<laughs> นะน้องแววตาจับจับ
โอเค
อืมสิขอติดหนี้น้ำเด้อมื้อนี่
โดย
เดี๋ยวพี่น้อง
เออกลัวอีเมื่อก่อนค่อย
อยู่เมื่อบอกแจ็คแจ็คสองเดือนมามาใกล้ดิ
สี่สิบแปดตัวบ่จะเว้านะ
โดย
แจ็คสองเดือนมามาใกล้แล้วเนาะติดหนีแล้วไว้
สี่สิบแปดเจ้าบ่แล้วเจ้าหามาให้เฮาเด้อส่งเทื่อเจ้าเฮ็ดเช่นเฮานี่
ได้แล้ว
ได้อยู่ดอก
ใช้ถุงได้กี่นี่สี่สิบแปดตัวนะ
เออจังหวะเลยเด้อ
ตัวนี้เนาะแม่นบ่สวัสดิ์
แม่น
ตัวนี้แหละ
เออเอาเอาให้ห้าสิบพัน
โอ้ยขอบใจ
โอเคขอบใจคือการ
เอาเด้อของเขาเด้อ
โดย
อันนี้มาแล้วเจ้าไปเคลียร์กับบอต้าเพิ่นเด้อ
ใจ
มาเป็นเลยเนาะโอเค
เออ
เอาเลยเนาะ
สาวอ้วนก็บ่ได้มาต้อนข่อยยักเทื่อ ลุบลุบ
บ่ต้องยัดของเขาแห้งกะยาเด้อมันเดี๋ยวมันสิหันใจบ่ได้
ทำไมกัน เออมันเออ
เฮ็ด
ขนาดมันก็ได้กินแล้วลูกเอ้ย
บ่ บ่เฮ็ดยา มัดให้เฮาสิแต่ว่าบ่บ่ต้องอัน
เจ้าหอยเฮาคือมีแต่ตัวผู้แท้
บ่ต้องอันให้มัน
บ่
หาเรื่องเอ้าแม่ตัวแม่
มัดคือเอาของเฮา
<laughs> ไปก่อนใหญ่ถือคอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งมาเอียดเองขอตัวล่ำลาพระจากแต่ก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะเวลาเนาะเอาท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดี